ข่าวใหญ่สะเทือนวงการเทคอีกแล้วครับ คราวนี้ถึงคิวของยักษ์ใหญ่อย่าง Amazon มีรายงานจากรอยเตอร์ว่า Amazon กำลังวางแผนลดจำนวนพนักงานครั้งใหญ่ที่สุด นับตั้งแต่การปลดระลอกใหญ่เมื่อปลายปี สองพันยี่สิบสอง โดยอาจมีพนักงานในส่วน Corporate พนักงานออฟฟิศสูงถึง สามหมื่น ตำแหน่งที่จะได้รับผลกระทบเริ่มตั้งแต่สัปดาห์นี้เป็นต้นไป การปลดครั้งนี้คาดว่าจะกระทบหลายแผนกทั้ง เอช อาร์ ฝ่ายอุปกรณ์และบริการ Devices and Services ฝ่ายปฏิบัติการ Operation และอื่นๆ อีก แม้ว่า Amazon จะมีการ lay off ย่อยๆ มาบ้างในช่วงหลัง แต่ตัวเลข สามหมื่น คนถือว่าเป็นการเคลื่อนไหวครั้งใหญ่มากๆ และสิ่งที่ทำให้เรื่องนี้น่าจับตามองยิ่งกว่าเดิมคือ มันเกิดขึ้นหลังจากที่มีรายงานข่าวจาก ซี เอ็น บี ซี เกี่ยวกับบันทึกภายในของ ซี อี โอ Andy Jassy ที่ระบุทำนองว่า ในขณะที่ Amazon นำ AI Agent เข้ามาใช้งานมากขึ้นเรื่อยๆ ความต้องการพนักงานในส่วน Corporate ก็จะลดน้อยลง นี่คือสัญญาณที่ชัดเจนที่สุดหรือเปล่าครับว่า AI กำลังจะมาแทนที่งานออฟฟิศจริง ๆ แล้ว จากที่เคยเป็นแค่เรื่องคาดการณ์ในอนาคต ตอนนี้เรากำลังเห็นผลกระทบที่เป็นรูปธรรมในระดับที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของ Amazon แต่มันคือภาพสะท้อนของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในโลกการทำงาน ที่เทคโนโลยี AI กำลังเข้ามามีบทบาทมากขึ้นเรื่อยๆ จนถึงขั้นลดความจำเป็นของแรงงานมนุษย์ในบางตำแหน่งลงได้จริง ๆ คำถามสำคัญที่ตามมาก็คือ ถ้าวันนี้คือ Amazon พรุ่งนี้จะเป็นบริษัทไหน และทักษะอะไรที่เราต้องมีเพื่อที่จะไม่ถูกแทนที่